กินน้ำมะพร้าวในช่วงมีประจำเดือนจะเป็นอันตรายจริงไหมคะคุณหมอ อันนี้อีกหนึ่งคำถามค่ะ
ตัวน้ำมะพร้าวเนี่ย มีฮอร์โมนเพศหญิงนะคะไฟโตเอสโตรเจน
ค่ะ
นะคะแล้ว มันเป็นแต่ละคนความไวไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาเรากินน้ำมะพร้าวตอนเป็นประจำเดือนเราดู ถ้าเราไม่มีอะไรผิดปกติ เราอยากกินเรากิน
ค่ะ
นะคะรวมถึงน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะหรืออาหารอื่นๆแต่ถ้าเรากินแล้วโอ้มีหลายคนบอกว่ามันมามากเลยค่ะคุณหมอหรือว่ามันหายไปเลยค่ะคุณหมออันนั้นเราก็ควรจะงดไปนะคะแต่ตัวมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าวเนี่ยมีไฟโตเอสโตรเจนก็คือมีฮอร์โมนเพศหญิงจริง
ค่ะ อืม
มีข้อห้ามนะคะในคนที่เป็นเนื้องอกมดลูกนะคะหรือคนที่มีเนื้องอกเต้านมมะเร็งเต้านมเพราะมันมีฮอร์โมนเพศหญิงอย่ารับประทานมากเกินไปนะคะ
ค่ะก็ลองดูถ้าหากทานได้ก็ทาน แต่ว่าถ้าทานแล้วมีผลกระทบก็ไม่ให้ทานในช่วงเวลานั้นนะคะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้